พร่างพรายในสายหมอก บทที่ 5 คืนนี้เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงสว่างกระจ่างเต็มฟ้า ดวงดาราเรียงร้อยกัน ราวกับไฟประดับระยิบระยับเต็มรัตติกาลอันดำมืด เช่นเดียวกับลานหน้าบ้านพ่อเลี้ยงทรงพล ที่ถูกประดับประดาไว้ด้วยไฟหลากสีสัน เวทีใหญ่มีป้ายประดับเป็นโฟม ตัดติดกับพื้นหลังเป็นผ้ากำมะหยี่สีงาช้าง สะท้อนแสงไฟดูโดดเด่น แต่ละด้านถูกเนรมิตด้วยผลผลิตทางการเกษตรมากมายที่ได้จากในไร่ มีทั้งดอกกุหลาบ ต้นส้ม สตรอเบอรี่ และไม้หลากหลายพันธุ์ ด้านล่างเวทีจัดเป็นโต๊ะสำหรับแขกแยกเป็นกลุ่มๆ ต่างก็แต่งตัวตามคอนเซปต์ที่ระบุไว้ในใบเชิญ ราวกับเป็นการรวมตัวคาวบอยขนาดย่อมทีเดียว พ่อเลี้ยงทรงพลพูดคุยกับแขกด้วยรอยยิ้ม วันนี้เขารู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก อย่างหนึ่งก็เพราะคิดว่าจะได้เวลาพักผ่อนของตัวเองเสียที อยากจะส่งลูกสาวตัวแสบให้เป็นฝั่งเป็นฝา หาคู่ครองมาดูแลลูกและดูแลไร่ ที่สำคัญวันนี้นิลดายังไม่แผลงฤทธิ์อะไร อย่างน้อยก็ทำให้ทรงพลสบายใจไปขณะหนึ่ง แม้นิลดาจะรู้ว่างานแซยิดครั้งนี้มีบางอย่างแอบแฝง ทว่าคนเป็นพ่อกลับไม่ค่อยรู้สึกสะท้านสะเทือนเท่าไหร่นัก เพราะคิดว่าจะจับมัดมือชกเอาเสียเลย ยังไงเรื่องนี้คนเป็นพ่อก็จะไม่มีทางยอมเด็ดขาด เขายอมลูกมากเกินไปจนได้ใจ และคิดว่าจะใช้ความดื้อเอาชนะเขาได้ตลอด ครั้งนี้ทรงพลจึงคิดว่าเขาจะใช้เหตุผลคุยกับนิลดาอย่างจริงจังสักที และคิดว่าลูกจะต้องเข้าใจ วันนี้ผู้ใหญ่ในสายงานของชยุทธเองก็มาร่วมงานหลายท่าน ความจริงเขาอยากจะให้พิลาศลักษณ์แม่ของชายหนุ่มมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ทว่าเพราะหนทางค่อนข้างไกล และฝ่ายนั้นเองก็เจ็บออดๆแอดๆ ชยุทธจึงไม่อยากให้แม่ต้องเดินทาง ชายหนุ่มบอกกับทรงพลแล้วว่าเรื่องนี้แม่เขารับรู้มาโดยตลอด และไม่คิดขัดข้องที่เขากับนิลดาจะคบหากัน พิลาศลักษณ์ดีใจที่จะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันกับพ่อเลี้ยงทรงพล เพราะทรงพลกับสามีของหล่อนเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่กันตั้งแต่ชยันยังมีชีวิตอยู่ และพิลาศลักษณ์ก็รับปากว่าจะเดินทางมาคุยเรื่องนี้อีกครั้ง ในวันที่ร่างกายพร้อมกว่านี้ พ่อเลี้ยงทรงพลเองก็ไม่ขัดข้อง เรื่องสุขภาพเขาเข้าใจดี คนในวัยนี้ย่อมต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพก่อนเสมอ แม้แต่ตัวเขาเองก็เช่นกัน ของขวัญมากมายถูกจัดเรียงเอาไว้บริเวณด้านล่าง มีทั้งดอกไม้ กระเช้าผลไม้ กระเช้าไวน์ รังนก หรือแม้แต่กล่องของขวัญหลากหลายสีสัน ที่ถูกบรรจุในหีบห่อดูโก้หรู ติดโบดูสวยเด่น สินน้ำใจมากมายที่เข้ามาร่วมยินดีในวันที่พ่อเลี้ยงทรงพลมีอายุครบ 60 ปี ทว่าขณะที่พ่อเลี้ยงทรงพลพูดคุยกับบรรดาเพื่อนฝูง และแขกที่เข้ามาร่วมงาน ใจหนึ่งก็พะวงหานิลดาที่ป่านนี้ยังไม่เห็นเข้ามาในงานเสียที สายตาทอดมองไปรอบๆในตาสะท้อนความกังวล แต่เพราะรู้ว่านิลดาพูดคำไหนคำนั้นจึงไม่นึกห่วงว่าลูกสาวจะเบี้ยว อ้าว กำลังคิดถึงพอดี พ่อเลี้ยงทรงพลยิ้มพร้อมกับรับของขวัญจากมือทิวาวัฒน์ สวัสดีครับพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง ขอบคุณสำหรับขนมนะครับ ผมชิมแล้วอร่อยจริงๆทรงพลหันไปทักทายพ่อเลี้ยงภัสธร และหันไปขอบคุณแม่เลี้ยงธานรินทร์เรื่องขนมที่ส่งให้เมื่อตอนกลางวัน ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ พ่อเลี้ยงช่วยหลินไว้ตั้งมาก ธานรินทร์อมยิ้มคิดถึงช่วงที่เริ่มธุรกิจใหม่ๆ อุปสรรคที่เข้ามามีมากมายในแต่ละวัน หลายครั้งที่ทรงพลเคยเข้ามาช่วยเหลือหล่อนและภัสธรกระทั่งผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ถึงทุกวันนี้ ไหว้คุณลุงสิแสบ ภัสธรหันไปบอกลูก เจ้าสามแสบครับ พ่อเลี้ยงคงจำได้ดี สามหนุ่มยกมือไหว้พ่อเลี้ยงทรงพลขณะที่คนถูกไหว้ทอดสายตามองด้วยความเอ็นดูก่อนจะพูดว่า ตอนนั้นยังตัวเล็กๆกันอยู่เลย เผลอแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มหล่อกันแล้ว คนพูดหัวเราะ ตอนเด็กแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร โตมาแล้วก็ยังดูไม่ออกอยู่ดี คนนี้คนพี่ค่ะชื่อไทม์ ธานรินทร์ผายมือไปทางทิวาวัฒน์ก่อนจะมองลูกชายที่ยืนตัวตรงด้วยความเอื้อเอ็นดูเพราะตั้งแต่เข้ามาในงานทุกสายตาก็จับจ้องมองมาที่สามหนุ่ม ธานรินทร์รู้ดีว่าทิวาวัฒน์กำลังพยายามที่จะไม่หงุดหงิดหรือรำคาญสายตาคน ชายหนุ่มคนที่รูปร่างสูงกว่าแม่ผมตัดสั้นติดหนังศีรษะ ใบหน้าเกลี้ยงเกลาไร้หนวดเครารกเรื้อแววตาดูลึกล้ำเรียบนิ่งการแต่งตัวดูเรียบร้อย ทรงพลพอจะจำเค้าลางได้บ้างว่าคนนี้จะดูโตกว่าใครเพื่อนในบรรดาพี่น้องอย่างที่ธานรินทร์เคยเล่าว่า ความคิดความอ่านของทิวาวัฒน์จะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยเพราะคิดเสมอว่าตัวเองเป็นพี่คนโต ถึงวันนี้พ่อเลี้ยงทรงพลเห็นว่าจะจริง เพราะมาดสุขุมดูน่าเกรงขามทว่าอ่อนน้อมนี้หาจากเด็กสมัยนี้ได้ยาก แม้ว่าทิวาวัฒน์จะไม่เผยอปากยิ้มแม้แต่น้อย ทว่าทรงพลกลับสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนจากเด็กคนนี้ ส่วนคนนี้คนรองค่ะ ชื่อแทน ทัตทิวาฉีกยิ้มกว้างเห็นฟันครบแทบทุกซี่เรียกรอยยิ้มให้ผู้เป็นแม่ได้มากโข พ่อเลี้ยงทรงพลหันมาพิจารณาทัตทิวา เด็กคนนี้มีแววตาเปิดเผยทว่าภายใต้นินเนตรนั้นแฝงเร้นไปด้วยบางอย่างที่ยากจะคาดเดา คนนี้มีหน้าตาที่ดูโตกว่าใคร อาจจะเพราะไรหนวดเคราที่ขึ้นเขียวครึ้มกระมังแต่พอฉีกยิ้มไรหนวดนั่นก็ไม่ได้ทำให้ทัตทิวาดูเป็นคนดุอะไรรอยยิ้มกว้างของผู้ชายคนนี้ทำให้เขาดูอ่อนโยนแต่น่าค้นหา ถ้าทรงพลจำไม่ผิด คนนี้คงแสบที่สุดในบรรดาพี่น้อง นิสัยออกไปทางมุทะลุ กล้าได้กล้าเสีย แม่เลี้ยงทานรินเคยเล่าให้ฟังถึงนิสัยลูกคนนี้ว่าเป็นคนชอบใช้กำลัง คิดเพียงว่าจะปกป้องแม่และพี่น้อง แต่ทุกอย่างก็อยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลเสมอ ทรงพลมองว่าทัตทิวามีเสน่ห์ที่รอยยิ้ม ต่างจากทิวาวัฒน์ที่เสน่ห์ของคนพี่อยู่ที่แววตา ส่วนคนนี้น้องเล็กค่ะ ชื่อทาย ทวาวิทย์อมยิ้มเล็กๆ ยามที่ทรงพลกวาดสายตามามองตน ทวาวิทย์มีใบหน้าพิมพ์เดียวกับพี่ทั้งสอง หากให้ทรงพลพิจารณาแล้ว สิ่งที่ทายมีไม่เหมือนพี่คงจะเป็นรังสีความอ่อนโยน แววตาดูใจดี ทอประกายอบอุ่น ไม่มีพิษมีภัยอะไร สมแล้วที่เป็นน้องคนเล็ก คนนี้เป็นคนที่ทรงพลจำได้แม่น อย่างหนึ่งก็เพราะบุคลิกที่มักจะระแวดระวังกับทุกสิ่งของทวาวิทย์กระมัง ที่ทำให้เขาจดจำได้ ถึงอย่างไรก็ตาม ทรงพลก็อดที่จะภูมิใจแทนพ่อเลี้ยงภัสธรและแม่เลี้ยงทานรินไม่ได้ ที่บัดนี้ลูกชายทั้ง3คน สามารถเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระงานต่างๆ ทั้งยังเป็นเด็กรักดี ไม่ทำให้พ่อแม่ต้องหนักอกหนักใจเหมือนเด็กทุกวันนี้ อย่างน้อยก็นิลดาคนหนึ่งนั่นล่ะ ที่ทำให้พ่ออย่างเขาต้องหนักใจ เชิญที่โต๊ะเถอะ เดี๋ยวคงใกล้เวลาแล้วล่ะ ทรงพลมองหานิลดา ทว่ายังไม่เห็นวี่แววว่าลูกจะมาเสียที สามแสบเดินตามผู้เป็นพ่อและแม่ไปนั่งที่โต๊ะ ทว่าวันนี้คนที่เคยนั่งนิ่งมาตลอด กลับอยู่ไม่นิ่ง เพราะกำลังสอดสายสายตามองไปรอบๆ ราวกับว่าจะหาอะไรบางอย่าง มองหาอะไรเฮียทาม ทัตทิวาที่ลอบสังเกตอาการพี่ชายสักพักก็ถามขึ้น ก่อนจะมองตาม ทว่าก็ไม่เห็นมีอะไรนอกจากบรรดาแขกที่มาร่วมงาน เปล่า ทิวาวัฒน์ขยับเสื้อก่อนจะนั่งลงแล้วไม่สนใจสิ่งรอบข้างอีก อยากเห็นลูกสาวพ่อเลี้ยงทรงพลหรือเจ้าแสบ ภัสธรหันมาถามลูก เก็บอาการหน่อยไอ้เสือ พอมาบ้านเขาหน่อยละ อาการออกเชียว ใครอะพ่อ ทายไม่เห็นรู้จัก ก็นิลดา ลูกสาวพ่อเลี้ยงทรงพลยังไงเล่า พี่ชายเราเขาอยากเจอ ไม่รู้ติดใจอะไรนักหนา ภัสธรหัวเราะร่วน ยามเห็นเจ้าแสบคนพี่พยายามทำตัวนิ่ง ทว่าแววตาบางอย่างกลับฉายชัดจนคนเป็นพ่อมองออก ไม่เห็นเล่าให้ผมฟังมั่ง แทนหันมาถาม หวงเหรอ เขามีแฟนแล้ว คนพี่ตอบสั้นๆ ทว่าได้ครบจบทุกกระบวนความ ตามที่เตชิตบอกว่า ทรงพลจะยกนิลดาให้ผู้กองชยุทธ มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วว่าสองคนนั้นต้องเป็นแฟนกัน ไม่อย่างนั้นจะแต่งงานกันได้ยังไง แม้ว่ามีหลายอย่างที่ทิวาวัฒน์อยากรู้เกี่ยวกับนิลดา ทว่าเรื่องที่เตชิตเล่าให้ฟัง มันก็คอยย้ำเตือนชายหนุ่มอยู่เสมอ ถึงตรงนี้ทิวาวัฒน์ยอมรับกับตัวเองได้ ว่าเขาสนใจลูกสาวพ่อเลี้ยงทรงพลตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นหน้า แค่ฟังเรื่องราวจากคนรอบข้าง ชายหนุ่มก็อยากจะพบผู้หญิงคนนั้นแล้ว ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นกับทิวาวัฒน์ และเขารู้ตัวเองดีว่านี่เป็นความรู้สึกแรกของความประทับใจบางอย่าง จากคำบอกเล่าของทุกคน ยอมรับว่าได้ฟังเรื่องราวของนิลดาแล้วรู้สึกชอบ ทิวาวัฒน์ไม่เคยรู้สึกชอบใครมาก่อน แต่เขารู้จักตัวเองดี และสามารถบอกกับตัวเองได้ว่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันคืออะไร นิลดาคนที่สร้างเรื่องไว้มากมาย ทำงานทุกอย่างในไร่ได้เหมือนกับผู้ชาย รักอิสระ ไม่ชอบถูกกดขี่ข่มเหง และเป็นนักสตรีนิยมตัวแม่ เรื่องราวของนิลดาทำให้ทิวาวัฒน์ประทับใจ เขาอยากรู้จักผู้หญิงคนนี้ แม้ว่าจะไม่ชอบคนที่ไร้กฎเกณฑ์ใดๆในชีวิต ทว่ากับนิลดา ทิวาวัฒน์มีข้อยกเว้นให้ ความรู้สึกผิดหวังมันพลายผุดขึ้นมายามรู้ว่านิลดามีแฟนแล้ว ทว่าลึกๆแล้ว เขาเองก็ยังอยากรู้จักกับหล่อน มันเป็นภาพทับซ้อนของผู้หญิง3คนที่ทิวาวัฒน์รู้จัก ผู้หญิงปริศนาที่ลำธาร เด็กสาวห้าวเป้งกับรถคันเก่า แล้วก็นิลดา หลายอย่างมันทำให้3คนนี้มีภาพที่ซ้อนกันจนเกินจะแยกออก และสิ่งหนึ่งที่ทิวาวัฒน์สัมผัสรู้ได้ด้วยหัวใจคือ3คนนี้ทำให้เขาประทับใจในบางสิ่งบางอย่าง ชายหนุ่มได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้3คนนี้เป็นคนเดียวกันด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ทรงพลหลงดีใจมาตลอด คิดว่าวันนี้นิลดาจะทำตัวเป็นเด็กดีอย่างที่เขาปรารถนา ทว่าพอลูกสาวตัวแสบของเขาปรากฏตัว ทำเอาทุกคนในงานถึงกับฮือฮา จะไม่ให้ฮือฮาได้อย่างไร ในมือนิลดาใส่ชุดม้ายูนิคอร์นสีพาสเทล เดินฝ่าวงล้อมของแขกมาอย่างไม่สนหน้าอินหน้าพรหมใดๆ ใบหน้าเนียนกระจ่างไร้การแต่งเติม ทว่าดูสวยได้ด้วยรอยยิ้มเล็กๆที่แต่งแต้มอยู่บนใบหน้าของหล่อน คงทำให้ชายหนุ่มหลายคนถึงกับเพ้อฝัน แต่นั่นมันยังไม่ใช่สิ่งที่พ่ออย่างทรงพลต้องการ ทันทีที่ประกาศเรียกลูกสาวออกมา หล่อนก็ทำงามหน้าแทบทันทีเช่นกัน สายตาทุกคนมองมาที่นิลดาด้วยอารมณ์ขบขัน ขณะที่คนเป็นพ่อโกรธราวจะเผาทุกสิ่งรอบข้างให้ไหม้เป็นจุน คาวบอยก็ต้องขี่ม้านะพ่อ นินเห็นทุกคนแต่งตัวเป็นคาวบอย กลัวในงานไม่มีม้า นินก็เลยยอมเป็นม้าแทน <laughs> ฮิพูดจบลูกสาวตัวแสบก็ตบท้ายด้วยการขยิบตาหนึ่งที ทรงพลพยายามระงับอาการโกรธ ก่อนจะหันไปยิ้มให้กับแขก ราวกับจะขอโทษทุกคนที่ลูกสาวของตนสร้างเรื่องอีกตามเคย ทำอะไรไว้หน้าพ่อแกบ้าง นี่แต่งมาเพื่อพ่อเลยนะ นิลดาหัวเราะคิก แค่นี้น้ำจิ้มนะพ่อ หลังจากนี้ต่างหากคือของจริง อย่าทำอะไรบ้าๆทรงพลเอี้ยวตัวมาพูดกับลูกสาว ขณะที่พิธีกรบนเวทีกำลังเชิญผู้ใหญ่ที่เขาเคารพขึ้นมาอวยพร นินไม่เคยทำอะไรดีๆให้พ่ออยู่แล้วนี่ คนเป็นลูกสาวหันกลับไปมองบิดาแล้วว่าต่อ ถ้าพ่อคิดจะมัดมือนิน นินก็จะดิ้นให้สุดแรงเหมือนกัน สองพ่อลูกยืนกระซิบกระซาบกันอยู่บนเวที คนภายนอกอาจจะมองว่านิลดากับพ่อกำลังคุยกันด้วยรอยยิ้ม ทว่าความจริงกลับไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเห็น หญิงสาวรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่พ่อคิดว่าทุกอย่างจะจบ มีหรือที่หล่อนจะทำให้คนที่ชอบบังคับบัญชาชีวิตคนอื่นได้สมปรารถนา พ่อรู้ดีว่าหล่อนไม่ชอบให้ใครมากะเกณฑ์ชีวิต แต่พ่อก็ยังเลือกที่จะทำ คนอย่างนิลดาแน่ว่าไม่คิดจะอยู่เฉยให้ใครมาบังคับชีวิตหล่อนได้ อย่างที่นิลดาพูด ถ้าพ่อคิดจะมัดมือชก หล่อนก็พร้อมจะดิ้นให้สุดชีวิต แม้จะต้องเจ็บตัวหล่อนก็จะทำ ให้มันรู้ไปว่าคนอย่างนิลดาคนนี้ ไม่มีทางยอมทำตามคำสั่งใครง่ายๆ โดยเฉพาะคำสั่งที่ไร้ซึ่งเหตุผลแบบนี้ พอผู้ว่าราชการจังหวัดอวยพรให้ทรงพลเสร็จ พิธีกรจึงเชิญพ่อเลี้ยงทรงพลขึ้นมากล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ ขณะที่นิลดามองไปยังพัชระและนิธินาถให้เตรียมตัว ด้วยรู้ดีว่าหลังจากนี้พ่อคิดจะทำอะไร และแผนการหักหน้าพ่อก็ถูกเตรียมมาอย่างรัดกุมที่สุด ทว่าความรัดกุมของแผนการ มันอาจจะมีใครสักคนที่พยายามเล่นตลกกับชีวิตของนิลดา ถ้าหากหล่อนรู้ว่าในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น หล่อนจะต้องคิดแผนให้แนบเนียนยิ่งกว่านี้อีกหลายร้อยเท่า นิลดายกยิ้มให้กับผู้กองชยุทธที่ยืนอยู่อีกฝั่ง แววตาพราวระยับ สะท้อนความซุกซน ขบขัน บางครั้งก็มีกระแสความยั่วเยาะบางอย่าง ส่งไปกระทบคนที่ยืนอยู่อีกฟากฝั่งนั้น เขาคงคิดว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปตามต้องการ แต่เชื่อเถอะว่าหล่อนจะพังมันด้วยมือของหล่อนเอง นิลดารู้ว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาหาหล่อนและพ่ออย่างมีจุดประสงค์ ทว่าจะไปเตือนผู้เป็นพ่อตรงๆ เขาก็ไม่มีทางเชื่อหล่อน จะหาว่าหล่อนอคติกับลูกชายเพื่อนรักอีก พ่อคงลืมไปกระมัง ว่าคนที่พ่อรู้จักดีนั้นเป็นเพื่อนตัวเอง ไม่ใช่ลูกชายของเพื่อนอย่างชยุทธ ผมต้องขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านที่มา ทรงพลพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบ ทว่าแฝงไปด้วยความนอบน้อมในน้ำใจของทุกคนอย่างที่เขาพูด ชีวิตคนเรา มันผ่านอะไรมามากกว่าจะมาถึงวันนี้ ผมไม่รู้จะต้องขอบใจในความมีน้ำใจของท่านทั้งหลายยังไง ทุกคนที่มาร่วมในงานนี้ ล้วนเป็นบุคคลที่เคยคุ้นกันมาแต่หนหลัง เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา กระทั่งผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งอย่างผม สามารถยืนหยัดขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ ทรงพลเว้นจังหวะการพูด ก่อนจะถอนหายใจด้วยความโล่งใจและว่าต่อ ไร่ใกล้ตะวันเหมือนความฝันที่ผมกับ น้ำเสียงขาดห่วง ราวกับว่าคำพูดนั้นถูกช่วงชิงไปโดยใครสักคน มันเป็นความฝันที่ผมสร้างขึ้นมา ความสุข ความทุกข์ มันไหลวนอยู่ในไร่มาตลอดระยะเวลา30 ปี ผมดีใจที่วันนี้ ตัวผมเองจะได้พักผ่อนเสียที ทรงพลทอดสายตามองไปยังนิลดา วันนี้ลูกสาวของผม เขากลับมาช่วยงานที่ไร่ แม้ว่าจะดื้อจะซนไปบ้าง ทว่าเขาก็เป็นความภูมิใจหนึ่งเดียวที่ผมมี แต่เพราะเขายังเด็ก และผมอดห่วงเขาไม่ได้ ขณะที่ทรงพลกำลังจะพูดต่อ เสียงกรีดร้องแหบพร่าผสมแปร่งของใครคนหนึ่งก็ดังขึ้นด้านล่าง เรียกทุกสายตาจะจับจ้องมองไปยังชายหนุ่มคนนั้นด้วยความประหลาดใจ หนุ่มชาวกรุงรูปร่างสูงสง่า สวมชุดสีอ่อนมีหมวกหนัง ใบหน้าหล่อเหลาสะอาดสะอ้านดูเจ้าสำอาง พร้อมกับท่วงท่าดูเท่เมื่อครู่ กลับมาลายหายไปหมดสิ้นเมื่อมีคังคกกระโดดผ่านมา พัชระกรีดร้องอย่างไม่ห่วงภาพลักษณ์ เมื่อเจ้าคังคกตัวเขื่องดันกระโดดมาใส่เท้า ภาพของหนุ่มรูปงามที่พยายามปั้นแต่งแต่กระเจิงไม่เหลือเขา ทุกสายตาที่มองมามีแต่ความประหลาดใจ ทว่าไม่นานก็แปรเปลี่ยนเป็นขบขันปนอมยิ้ม เมื่อรู้ว่าชายหนุ่มที่มาพร้อมนิลดานั้น ไม่ใช่แฟนของหญิงสาวอย่างที่หลายคนคิด คนที่เหงื่อตกและดูเสียหน้ามากที่สุดคงจะเป็นหญิงสาวในชุดม้ายูนิคอร์นสีพาสเทลบนเวที นิลดาโบกไม้โบกมือเรียกนิธินาถกับพัชระ ทว่าทั้งคู่กลับไม่มีเวลาสนใจเพื่อน เพราะมัวกระโดดหลบเจ้าคังคกตัวปัญหา ชิบหายแล้วไอ้นิน นิลดาได้พึมพำกับตัวเองเมื่อเห็นว่าแผนการที่วางมาทั้งหมดพังครืนลงต่อหน้า เมื่อทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติ พ่อเลี้ยงส่งผลก็เริ่มพูดต่อทันที เพราะเห็นความผิดปกติบางอย่างจากพฤติกรรมลูกสาว วันนี้นอกจากจะเป็นวันฉลองวันคล้ายวันเกิดของผมแล้ว ผมก็มีเรื่องสำคัญ ที่จะต้องบอกกับทุกคนต่ออีกว่า นิลดาลูกสาวของผมกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์ในเร็วๆนี้ครับ หัวใจของนิลดาเต้นรัวเร็ว หญิงสาวมองหาทางรอด ทว่ามันกลับมืดบอดไปเสียทุกทาง ขณะที่ทุกคนกำลังฮือฮากับสิ่งที่พ่อหล่อนพูด หญิงสาวก็ทอดสายตาไปเห็นใครบางคนที่หล่อนคุ้นตาเหลือเกิน ผู้ชายแววตาเรียบนิ่ง ในชุดเสื้อแขนยาวลายทางสีซีด สวมกางเกงยีนสีเข้ม กับรองเท้าหนังเข้าคู่กัน ทว่าคอเสื้อแอบปลดกระดุมจนเห็นไปถึงไหนต่อไหน พลันสายตาก็จับจ้องไปเจออีกสองคนที่หน้าตาเหมือนกันบนโต๊ะเดียวกัน นิลดาไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นนอกจากเอาตัวรอดจากการถูกคลุมถุงชนนี้ไปให้ได้ หล่อนไม่คิดว่าแผนการที่เตรียมมาทั้งหมดจะพังพินาศไม่เป็นท่าเอาอย่างนี้ หญิงสาวเห็นพัชระทอดสายตามองมาที่หล่อนด้วยแววตาขอโทษ แต่จังหวะนี้หล่อนไม่มีเวลาจะมาถือโทษหรือโกรธใครทั้งนั้น ผมอยากจะขอเรียนเชิญทุกท่าน ไว้ตั้งแต่โอกาสนี้เลยนะครับ ทรงพลเผยรอยยิ้มออกมา ขณะเดียวกันชยุทธที่อยู่อีกฝั่งก็กำลังเดินเข้ามาหานิลดา และเอื้อมมือมาจับเข้าที่ลำแขนของหญิงสาวอย่างถือวิสาสะ ก่อนที่ทรงพลจะว่าต่อ และคนที่จะเข้ามาดูแลนิลดาต่อจากผม นินไม่แต่ง นิลดาประกาศกร้าว มองหน้าบิดาด้วยความกรุ่นโกรธ ก่อนจะสะบัดแขนออกจากการเกาะกุมของชยุทธ นิลดา ทรงพลเรียกชื่อลูกสาวด้วยความกรุ่นโกรธเช่นเดียวกัน ผู้เป็นพ่อพยายามสะกดกลั้น ไม่ให้อารมณ์เตลิดเปิดเปิงไปมากกว่านี้ ทว่าทุกอย่างเหมือนกับควบคุมไม่ได้อีกต่อไป นินไม่แต่ง ยังไงนินก็ไม่แต่งเด็ดขาด ทำไมแกถึงไม่แต่ง เรื่องนี้ ฉันจะไม่มีทางยอมแกอีกแล้ว คนเป็นพ่อพูดเสียงลั่นเช่นกัน บนเวทีบัดนี้กลายเป็นสงครามระหว่างพ่อและลูกไปเสียแล้ว ต่างคนก็ต่างไม่สนใครทั้งนั้น ราวกับว่านิลดากับพ่อกำลังเถียงกันอยู่สองคน แต่ความจริงสองพ่อลูกกำลังฟาดฟันกันในขณะที่สายตานับร้อยคู่กำลังจ้องมาบนเวทีด้วยความสนอกสนใจ ราวกับว่านี่คือการแสดงที่ผู้ชมกำลังรอคอย นิลดาคิดหาข้อแก้ตัว ก่อนจะมองไปยังผู้ชายคนนั้น ที่ดูไม่สนใจการทะเลาะกันบนเวทีของหล่อนกับพ่อแม้แต่น้อย เขายังคงเคี้ยวคุกกี้เงียบๆ พร้อมกับทอดสายตามองไปอีกทาง ขณะที่ทุกคนในงานต่างก็ให้ความสนใจเรื่องเวทีมากกว่าสิ่งใด ถ้าไม่มีข้อแก้ตัว เป็นอันว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีก ผมต้องขอ นินไม่แต่ง เพราะนินมีคนรักแล้ว นิลดาหันมาบอกผู้เป็นบิดา เสียงเซ็งแซ่ดังขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆดังขึ้น เมื่อนิลดากระโดดลงจากเวทีด้วยท่วงท่าทะมัดทะแมง เอาอะไรมาพูด ถ้าแกมีคนรัก ไหนล่ะคนรักของแก ทรงพลยังไม่ยอมเลิก แม้จะรู้สึกว่าความวุ่นวายนี้จะไม่จบลง และเรื่องงานวันนี้คงเป็นขี้ปากชาวบ้านไปอีกนาน แต่ทว่าในเมื่อมันควบคุมไม่ได้อย่างนี้แล้ว เขายอมจะถึงไหนก็ให้มันถึงกันไปเลย นิลดาเดินมายังโต๊ะที่แม่เลี้ยงธานรินและพ่อเลี้ยงพัสธรนั่งอยู่ ก่อนจะคว้าหมับเข้าที่ลำแขนแกร่งของทิวาวัฒน์แล้วลากชายหนุ่มเดินดุ่มๆมาที่หน้าเวที คนที่โดนลากไม่คิดจะขัดขืนแม้แต่น้อย แววตาดูเสื่องซึม ขณะที่ปากก็ยังเคี้ยวคุกกี้ของมารดาตุยๆ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และทิวาวัฒน์ยังไม่ทันตั้งตัว ขณะที่เขากำลังจะกลืนคุกกี้เข้าไปในลำคอ หญิงสาวที่ลากเข้ามาเมื่อครู่ ก็พ่นคำพูดอันดังออกมา จนเขาแทบจะคายคุกกี้ทิ้งเดี๋ยวนั้น คนนี้แฟนนิน เฮ้ย เสียงร้องก้องทั่วทุกสารทิศเหมือนจะนัดกันร้องอย่างพร้อมเพรียง ประสานเป็นเสียงเดียวกันจนก้องไร่ ขณะที่คนถูกลากมา ได้แต่ทำหน้านิ่ง จ้องมองหญิงสาวตรงหน้าอย่างพิจารณา ไม่มีท่าทีหืออือใดๆ คนนี้เป็นแฟนนิน นินจะไม่ยอมแต่งงานกับใครทั้งนั้น โดยเฉพาะกับคนที่นินไม่ได้รัก แล้วคนเนี้ยแกรักเขามากอย่างนั้นเหรอ ทรงพลโพล่งทันควัน รัก ส่วนนิลดาก็ตะโกนกลับอย่างทันท่วงที มหากาพย์ความรักของนิลดาเพิ่งจะเริ่ม ทิวาวัฒน์เหมือนจะรู้สึกตัว ชายหนุ่มกำลังจะอ้าปากปฏิเสธ ทว่าช้ากว่านิลดาที่ลากเขาออกไปจากงาน ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกพังซ้ำอีกหน ไม่มีเวลาให้หล่อนโอ้เอ้อีกต่อไป นิลดาจำผู้ชายคนนี้ได้ เขาเคยขับรถแทบจะชนหล่อนตายมาแล้วครั้งหนึ่ง และนี่คือสิ่งที่เขาจะต้องชดใช้ให้กับหล่อน และชดใช้ที่เขาทำให้ดารารายเป็นรอย ผมงง ทวาวิทย์พูดขึ้นขณะมองตามผู้เป็นพี่ชาย ที่ยอมให้แม่สาวน้อยคนนั้นลากไปลากมาได้โดยที่ไม่ยอมขัดขืน พ่อต่างหากที่ควรงง พัสธรอมยิ้ม แม้จะไม่รู้เรื่องราวดีเท่าไหร่นักทว่าพอสองคนนั้นมายืนคู่กันแล้วก็ดูเหมาะสมกันดี อีกอย่างนิลดากล้าบอกรักลูกชายต่อหน้าทุกคนในงานอย่างนี้ด้วยแล้ว คนเป็นพ่อก็อดที่จะยิ้มไม่ได้ คนแบบนี้สิถึงจะเหมาะกับทิวาวัฒน์ผมหวังว่าหลังจากนี้ชีวิตของเฮียทามคงจะมีแต่เรื่องสนุกๆทัดทิวาออกความเห็นบ้าง รอยยิ้มกว้างบอกอารมณ์และความคิดของชายหนุ่มได้เป็นอย่างดี ฝ่ายพัชระและนิธินาถที่รู้แผนการดีได้แต่ถอยห่างออกจากบริเวณงานไปเงียบๆเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าสายตาของใคร รู้อยู่หรอกว่าไอ้นินเพื่อนหล่อนไม่ได้รู้จักมักจีกับผู้ชายคนนั้นแน่ ถ้าหากมันมีคนรักจริงๆอย่างที่ปากมันพูดมันคงไม่ต้องเตรียมแผนการบ้าๆนี่หรอก แต่จะว่าไปเพื่อนหล่อนก็ตาถึงเหมือนกันเลือกคนเป็นแฟนได้หล่อมาดแมนซักขนาดนั้น จนนิธินาถนึกหมั่นไส้ ดูหนุ่มหล่อมาดนิ่งคนนั้นก็ไม่ขัดขืนเสียด้วยคิดแล้วก็อยากไปล่าใครเหมือนไอ้นินมันบ้างเผื่อโชคดีได้แฟนหล่อเหมือนมันสักคนทิวาวัฒน์ยื้อตัวเมื่อนิลดาลากเขาออกมาบริเวณสวนหลังบ้านก่อนจะดึงมือนิลดาออกแล้วจ้องมองหล่อนด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรนักแต่จนแล้วจนรอดเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาภายใต้เงาสลัวรางมีเพียงแสงจันทร์เท่านั้นที่สาดส่องทว่าดวงหน้าของหญิงสาวตรงหน้าขาวพราวระยับราวกับเรืองแสงได้ นินเนตรคู่งามสะท้อนความรู้สึกบางอย่างถ้าหากจะให้ทิวาวัฒน์เดามันคงเป็นความรู้สึกหงุดหงิดกระมัง พูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะ นิลดาเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบ ฉันอยากให้คุณช่วยกล้าเป็นแฟนฉันจนกว่าพ่อจะไม่บังคับให้ฉันแต่งงานกับใคร ทิวาวัฒน์รับฟังเงียบๆในใจนึกยินดีที่นิลดาไม่ได้คบหากับชยุทธอย่างที่เข้าใจ แต่มันเกิดขึ้นจากความคิดของผู้ใหญ่ที่ต้องการให้นิลดาเป็นฝั่งเป็นฝาครั้งแรกที่เขาเห็นผู้หญิงคนนี้เดินฝ่าวงล้อมผู้คนมากมายเข้ามาในงานราวกับลมพายุพัดเซเข้าหน้าของทิวาวัฒน์อย่างจัง โดยที่เขาไม่ทันตั้งตัวลูกสาวพ่อเลี้ยงทรงพลกับเด็กคนนั้นเป็นคนเดียวกันเขาชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองเสมอ ทว่าคนอย่างเขาก็สามารถเก็บมันได้แบบแนบเนียนเสมอเช่นกัน ใบหน้าเรียบนิ่งไม่ได้แสดงความเห็นอะไร เขาขยับถอยห่างก่อนจะใช้สองมือล้วงกระเป๋าทำท่าตั้งใจฟังนิลดาพูดต่ออยากจะรู้ว่าถ้าหากเขาไม่ช่วยหล่อนผู้หญิงจอมแก่นคนนี้ที่เก่งกาจขนาดประกาศบอกรักเขาท่ามกลางสายตาผู้คนนับร้อยจะแก้ปัญหาอย่างไร ถือซะว่าเป็นการขอโทษที่คุณเกือบชนฉันแล้วทำดารารายเป็นรอยด้วย นิลดาอ้างเหตุผลหล่อนไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้คิดอะไรเพราะเป็นคนไม่ค่อยเข้าใจใครเท่าไหร่นักและไม่ถนัดเดาใจใครด้วย ดารารายเรียวคิ้วขมวดมุ่นแววตาดำสนิทสะท้อนความสงสัย ใช่ ดารารายลูกชายฉันเอง นิลดาว่าอย่างภาคภูมิ รถคันนั้นเหรอชื่อดาราราย ทิวาวัฒน์ย้อนถามเพราะไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นักพลันความรู้สึกอยากจะหัวเราะก็เล่นเข้าชนอย่างจัง กิตติศัพท์ร่ำลือว่านิลดาเก่งนักหนา ตัวแสบเป็นที่หนึ่งขนาดที่พ่อเขายังเคยเอ่ยปากว่าแสบกว่าพวกเขารวมกัน3คนเสียอีก ทว่าในสายตาทิวาวัฒน์ตอนนี้ทำไมเขาถึงยังมองเด็กผู้หญิงตรงหน้าว่าน่ารักเหมือนเดิมออกจะซนนิดหน่อยแต่ก็ยังน่ารักอยู่ดี นิลดาพยักหน้าหงึกงักแล้วว่าต่อ ใช่ รถคันที่คุณเกือบจะชนนั่นแหละ ชื่อดาราราย เป็นลูกชายด้วยใช่ไหม นิลดายังพยักหน้าต่อ เป็นลูกชายที่ชื่อประหลาด และดูย้อนแย้งที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาในชีวิต อย่ามาว่าลูกฉันนะ อ๋อ ที่สำคัญนะครับ วันนั้นคุณขับรถตัดหน้าผม หมวกกันน็อกก็ไม่สวม แล้วยังมาโมเมว่าผมขับรถจะชนตัวเองอีก ทิวาวัฒน์ว่าขณะที่นิลดาอ้าปากจะเถียง ชายหนุ่มยกมือขึ้นมาห้ามแล้วว่าต่อ ผมไม่จำเป็นต้องขอโทษคุณ ด้วยการร่วมขบวนการโกหกพ่อของคุณ ที่สำคัญ นิลดาหน้ามุ่ย ขมวดคิ้ว ริมฝีปากบางสีระเรื่อเม้มแน่นหนัก ยามมีคนขัดใจ และเขามีบางอย่างที่สามารถควบคุมหล่อนได้ โดยที่หล่อนเองก็ไม่รู้ตัว ถ้าเป็นคนอื่นนิลดามีหรือที่จะยอมให้มายืนพูดฉอดๆโดยที่หล่อนไม่เถียง ไหนจะการยกมือขึ้นมาห้ามอย่างนี้อีก หญิงสาวทอดสายตามองก่อนจะรอฟังคำพูดของทิวาวัฒน์ที่สำคัญผมไม่มีส่วนได้ มีแต่ส่วนเสีย เพราะฉะนั้นผมจะกลับไปบอกกับทุกคนว่าเรื่องทั้งหมดนี้ผมไม่รู้เรื่อง และคุณเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมดด้วยตัวคุณเอง ฉันไม่เห็นว่าคุณจะเสียหายตรงไหน ผมเสียหายตรงที่คุณตะโกนบอกว่ารักผมต่อหน้าผู้คนนับร้อยแบบนั้นยังไงล่ะ ถ้าห่วงเรื่องแฟน กลัวแฟนไม่เข้าใจ ฉันยินดีอธิบาย คุณไม่ต้องห่วง ผมไม่ช่วย ทิวาวัฒน์ยืนยันเสียงหนักแน่น ชายหนุ่มหมุนตัวเตรียมเดินกลับเข้าไปในงาน ทว่ายังไม่ทันได้ก้าวเท้าด้วยซ้ำนิลดาตัวยุ่งก็กระโดดเกาะแขนเขาไว้แน่น จะไม่ช่วยฉันจริงเหรอ การถูกคลุมถุงชนมันไม่สนุกหรอกนะ คนเราควรมีสิทธิ์ที่จะเลือกแต่งงานกับคนที่ตัวเองรัก นิลดาอ้างเหตุผล ในตาแป๋วจ้องมองทิวาวัฒน์อย่างขอร้อง มีหนทางอีกมากมายที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ คุณพูดกับพ่อคุณน่ะด้วยเหตุผลทุกอย่างมันก็จะจบ ชายหนุ่มเอี้ยวตัวมามองแม่ลูกแมวตัวน้อยที่กำลังเกาะแข้งเกาะขาเขาอยู่ ก่อนจะเสมองไปทางอื่น เพราะรู้สึกแพ้ทางแววตาของเจ้าหล่อน ถ้าหากไม่คิดไปเอง เขาจะถือว่านิลดากำลังอ้อนเขาอยู่ก็แล้วกัน พ่อฉันเป็นคนไม่มีเหตุผล ต่อให้ฉันเอาเหตุผลมาพูดเป็นร้อยเป็นพันมันก็เปล่าประโยชน์ นิลดาเขย่าลำแขนแกร่งก่อนจะพูดต่อว่า ช่วยฉันหน่อยนะ ให้ฉันยอมรับผิดก็ได้ว่าฉันขับรถตัดหน้า ฉันขอโทษก็ได้เอา แล้วทำไมต้องเป็นผมด้วย ทิวาวัฒน์ถามน้ำเสียงเรียบ แววตากลับสู่ความนิ่งสนิทดุจเดิม ก็เราเคยเจอกันแล้ว และฉันก็ไม่รู้จักใครในงานนอกจากคุณ ถึงตรงนี้ทิวาวัฒน์นึกแปลกใจ ในเมื่อแทนกับทายนั่งอยู่ข้างๆเขา ทำไมหญิงสาวคนนี้ถึงจดจำเขาได้ และรู้ว่าคนไหนเป็นเขาอีกต่างหาก คุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นผม ทิวาวัฒน์อย่างเชิง ในเมื่อมีคนหน้าตาเหมือนผมนั่งอยู่ร่วมโต๊ะอีกสองคน ฉันรู้ นิลดาว่า แล้วตกลงใช่ไหมล่ะ ใช่ ทิวาวัฒน์เว้นจังหวะการพูด เร็วปากเหยียดตึงก่อนจะว่าต่อ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ฉันรู้ว่าใช่ ทำไมคุณถึงดูมั่นใจนัก คุณไม่เหมือนอีกสองคน สองคนนั้นฉันไม่เคยเห็น แม้หน้าตาจะเหมือนกันก็เถอะ ทิวาวัฒน์มองนิลดาอีกครั้ง น้อยคนนักที่จะแยกเขาออกว่าใครเป็นใคร แม้แต่พ่ออย่างภัสธรก็ต้องใช้เวลาพอสมควรถึงจะแยกออกทว่านิลดากลับจำเขาได้ทั้งๆที่เจอกันเพียงหนเดียว ทิวาวัฒน์ผินหน้าไปอีกทางก่อนจะลอบยิ้ม ความรู้สึกบางอย่าง มันทำให้หัวใจเขาอุ่นวาบอย่างบอกไม่ถูก คุณคิดว่าผมไม่เหมือนสองคนนั้นตรงไหน ตา นิลดาจ้องมองตาทิวาวัฒน์ก่อนจะว่าต่อ แววตาของคุณไม่เหมือนของสองคนนั้น และฉันมั่นใจว่าคุณคือคนที่ฉันรู้จัก แต่นั่นมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ผมจะต้องช่วยคุณอยู่ดี ช่วยฉันเถอะ ถือว่าฉันขอร้องก็แล้วกัน เกิดมายังไม่เคยขอร้องใครขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ผมไม่ช่วย ทิวาวัฒน์แกะมือนิลดาออกจากแขนของเขา ผมยังยืนยันคำเดิมว่าผมไม่ช่วยคุณ เพราะมันเป็นปัญหาที่คุณจะต้องแก้เอง และการโกหกมันไม่ใช่หนทางที่จะแก้ปัญหานี้ด้วยซ้ำไอ้คนแรงน้ำใจ ผมยอมเป็นคนแรงน้ำใจกับเด็กดื้ออย่างคุณ ฉันไม่ได้ดื้อและก็ไม่ได้เป็นเด็กด้วย เอาเถอะ เราจะจบเรื่องกันแค่นี้ แล้วผมจะกลับเข้าไปในงาน ไปบอกกับทุกคนถึงความจริงทั้งหมด ที่คุณพยายามสร้างมันขึ้นมา ทิวาวัฒน์หมุนตัวกลับมาก่อนจะพูดต่อว่า อ๋อ นิลดาลูกพ่อเลี้ยงทรงพล หน้าตาน่ารักสมคำร่ำลือจริงๆ แต่ความน่ารักมันไม่ได้ทำให้ผมใจอ่อน ยอมช่วยคนนิสัยไม่ดีแบบคุณหรอกนะจำเอาไว้ ถ้าคิดจะขอร้องใคร ให้รู้จักพูดจาให้มันไพเราะเสนาะหูซะมั่ง